ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตหมูจิ๋วนะครับ แล้วก็มีลูกเป็ดน้อยนะครับ ที่ออกใหม่นะครับ ที่เราถ่ายดูเมื่อวานนะครับ เราจะไปอัปเดตความคืบหน้านะครับ ว่าเขารอดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีลูกไก่นะครับ ที่พร้อมแบ่งนะครับ ก็คือพร้อมพร้อมส่งนั่นเองนะครับ อยู่ประมาณหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็ไม่ไม่ถึงกับหลากหลายเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สองสาม สายพันธุ์นะครับ ที่จะแบ่งได้ ส่วนมากก็จะเป็น Rhode Island Red นะครับ อเมริกา ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีมีไก่ดำนะครับ ที่แบ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เนี่ยครับ เป็ด เป็ดหลงสองตัวนะครับ กับน้องจ่อยของเรานะครับ น้องจ่อยของเราในตัวนู้นครับนะครับ แล้วก็นี่สองตัวนั้นนะครับ เริ่มโตมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตบ่อแหนด้วยนะครับ บ่อที่เลี้ยงแหนนะครับ วันนี้จะเอาแหนไปปล่อยนะครับ ก็มีเพื่อนทาง Facebook นะครับ ก็เขาส่งแหนมาให้ผมนะครับหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งน่าจะหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวจะเอาปล่อยบ่อที่ผมขุดใหม่นะครับสองบ่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตหมูจิ๋วนะครับไก่ร้องอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเราไปดูครับไก่ร้องทำไมไม่รู้ครับ น่าจะโดนจิกหรือตัวติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เอาหญ้าให้กินนะครับนี่ครับเขาก็กินนะครับหญ้าครับเคี้ยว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 ดูดน้ำแล้วก็คายนะครับเนี่ยครับ <laughs> ลองรอยนะครับ จิ๋วหลิวตอนตอนนี้มันก็ไม่ท้องนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้เป็นอะไรนะครับ หรือว่าเป็นหมันไปแล้ว เดี๋ยวปล่อยผสมอีกทีครับ ต้องดูว่าเขาเป็นสัตว์หรือเปล่านะครับ ก็รอคอยมาก็ปีกว่าๆแล้วนะครับ ที่เขาไม่ท้องนะครับ จิ๋วหลิวนะครับ เราไม่ได้ลูกหมูมาประมาณปีกว่าสองเกือบสองปีแล้วครับเนี่ยครับน่าเออสองปีแล้วครับสองปีแล้วหมูตัวนี้มันมันเกิดหกสองหกสองหกสามหกสามถึงหกสี่นะครับ เนี่ยครับสองปีนะอายุเนี่ยสองปีละไม่ได้ลูกหมูเลยนะครับ ก็ผมก็ปล่อยผสมนะครับ ผสมแล้วนะครับ มันหรือว่ามันเกี่ยวกับความเครียดด้วยนะครับ หรืออากาศร้อนด้วยก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนกลางคืนนี่ก็จุดยาให้นะครับ ยากันยุงนะครับ เราเปิดพัดลมให้ด้วย มีพัดลมนะครับ ยุงก็เริ่มมีนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่นะครับ นู่นครับ แก๊งควายของเราครับอยู่นู่นครับ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาครับวัวควายครับ อยู่ตรงนู้นครับกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะเปลี่ยนฝั่งแล้วครับ ฝั่งนี้มั่งฝั่งนู้นมั่งนะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับวัวเก้าเอ้ยวัวสองนะครับ ควายเก้านะครับเยอะแยะมากมายเลยครับ แวะแอบมาดูแก๊งห่านหน่อยครับเก้าตัวเหมือนกันครับนี่อยู่นี่ครับห่านเก้าตัว แล้วเดี๋ยวเราถ้าล้อมล้อม ล้อมไอ้ตรง ล้อเป็ดดีๆนะครับ ก็ คือมันต้องล้อมนะครับ ล้อมปุ๊บผมจะทำนาตรงนี้ครับทำนาบริเวณเนี้ย เนี่ยครับ ที่ผมปลูกปอเทืองไว้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เคยทำนานะครับ คือมันทำได้ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง ก็เดี๋ยวเราล้อมเป็ด ล้อมห่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำนานะครับ คือปล่อยออกมาปุ๊บเขากินหมดนะครับ เนี่ยครับ ดูปอเทืองยังกินนะครับ <laughs> เหลือแค่ตรงนู้นนะครับ เขากินมาถึงตรงนี้อิ่มแล้วนะครับ ตรงนู้นก็เลยไปไม่ถึงนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ เมื่อกี้ไก่มันร้องนะครับ ไม่รู้ร้องเพราะอะไรครับชมนกยูงกันก่อนครับ วันนี้กินหญ้าครับ มีหญ้าให้กินนะครับ แม่ผมมา ดึงดึงหญ้าให้นะครับ เนี่ย ไม่โฟกัสครับ ก็ยังไม่ไข่เหมือนเดิมนะครับ นกยูงนะครับ เหมือนเขาจะเว้นระยะปรับปรุงรังไข่หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไข่ไปแล้วนะครับ น่าจะยี่สิบฟองนะครับ ถึงนะครับ ยี่สิบฟอง แล้วก็หยุดไข่ไปนะครับ น่าจะ เป็นช่วงเว้นนะครับ แต่ตัวผู้เขายังไม่ถอนหางนะครับ ตัวผู้ยัง ยังหางยาวอยู่เหมือนเดิมครับ ผู้ติดตามผมครับนี่ครับ ดูครับ มา เต้าหวยสก๊วย นี่ครับ อันนี้เป็นลูกน้องเต้าหู้นะครับ ลูกเต้าหู้นะครับ ชุด ชุดสามตัวสามตัวข้างหลังมาเนี่ยครับ ที่ผมแจกเพื่อนผมไปนะครับ อันนี้พ่อผมเอาไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็พอดีเขาเป็นสัตว์แล้วนะครับเขาพ่อก็เลยเอามาให้ให้ทับนะครับ เอามาให้พวกนี้ทับนะครับ ก็จะได้ทายาทนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย ตอนนี้ในนี้ก็มีแปดตัวอ๋อกัดกันแล้ว ออกกล้องไม่ได้แล้วกับกัดกันเองครับ นี่เป็นกองปุ๋ยหมักนะครับ นี่ครับ กองปุ๋ยหมักของผมนะครับ เราเอาผักตบชวาขึ้นมานะครับเนี่ย ผักตบชวาขึ้นมาแล้วก็สับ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 นะครับ ใส่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ พวกขี้ไก่ขี้หมู ขี้งัวขี้ควายนะครับ ใส่ไปในเนี่ยครับ แล้วก็หมักหมักรดด้วยน้ำหมักนะครับราดรดด้วยน้ำหมักให้ชุ่มเลยครับ แล้วก็คลุมไว้นะครับ เดี๋ยวเขาย่อยย่อยสลายเองนะครับ หมาน้อย แวะชมหมาน้อยกันเร็วเร็วเร็วดูแม่มันมาแล้ว หมาน้อยมาเร็วหมาน้อยมาเร็ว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  หมาน้อยมาหมาน้อยมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว นี้นี่มันขวนจริงดูครับ นี่ นี่ครับ พวกพ่อแม่พันธุ์ก็เตรียมจับจองพื้นที่แล้วครับ จะนอนแล้วครับเนี่ย ไข่เชื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ พอมีแบ่งนะครับ สำหรับพวกรถแดงนะครับ รถแดงแล้วก็ ออสตราล็อปนี่มีไม่ค่อยเยอะนะครับรถแดงไก่ดำนะครับ สอบถามมาเข้ามาได้นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ไก่มันร้องครับเดี๋ยวดูนี่ก็เป็นบ่อแหนแดงนะครับเนี่ยครับ ก็ปูผ้านะครับ ปูผ้ายางนะครับ ก็อยู่น้ำพอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแหนที่เพื่อน ทาง Facebook นะครับเขาส่งมาให้อีกนะครับ จะเอาลงบ่อนี้ครับ นี่ขุดเสร็จไปแล้วนะครับเนี่ยครับ เมื่อวานนะครับ ก็เอาขี้วัวขี้ควายใส่ไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยให้กับแหนแดงนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้จะลงเล่นหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะขุดต่อนะครับ ขุดตรงนี้อีกนะครับ ขุดตรงนี้แล้วก็ขุดยาวตรงนู้นอีกครับ ก็จะเลี้ยงหลายบ่อเหมือนกันนะครับ ผมเพราะว่าผมต้องใช้แหนแดงนะครับ ในการที่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดของผมนะครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ นี่ครับนี่ครับ ไก่ดำนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดตัวนะครับ สามสัปดาห์ครับ แล้วก็รถแดงมีสี่ตัวนะครับ เนี่ยไก่ดำครับ เดี๋ยวรุ่นนี้เอาอันเนี้ยผมเอาออกมาก่อนเขาแข็งแรงกว่าเขานะครับ ลูกเป็ดน้อยนะครับ ให้อยู่กับไก่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดประมาณสองถึงสามสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับ รุ่นนี้ครับปีกแข็งๆนะครับ มีประมาณสิบตัวนะครับ สนใจ ปิดได้เลยนะครับ แล้วก็มีไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อก ไก่ต๊อกนี้น่าจะสิบกว่าตัวนะครับ ใครสนใจก็จัดไปได้เลยนะครับ ไก่ต๊อก มีสองสีนะครับเนี่ยครับสองสีไก่ต๊อกตัวละแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ ไก่ดำนะครับ รุ่นเล็กๆนะครับ ไก่ขาวๆนี่ผมก็ขอเก็บบางส่วนนะครับ นะครับรถออสก็มีนะครับรถออสที่หมายบนหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกครับ แยกเดี๋ยวเอารุ่นใหญ่ๆเนี่ยลงไปก่อนนะครับรุ่นใหญ่ๆลงไปก่อน แล้วก็เอารุ่นเล็กแยกแยกคอกนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนพื้นนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ หลังจากถ่ายคลิปแล้วผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นคอกนะครับเนี่ย สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ อยากขายนะครับ <laughs> นี่พร้อมพร้อมส่งครับ คือค่าส่งเนี่ยเขาคิดเป็นกล่องนะครับ สมมุติว่าซื้อสิบตัวก็หกร้อยนะครับ ค่าส่งนะครับ ก็คือสมมุติว่าบริเวณพื้นที่นะครับ จังหวัดใกล้ๆกำแพงเพชรเนี่ยเขาคิดกล่องละสามร้อยนะครับ แล้วก็ถ้า ต่างภูมิภาคนะครับ ต่างภูมิภาคก็คือกล่องละหกร้อยนะครับสองต่อนะครับ ราคาก็มาตรฐานนะครับ ประมาณนี้ครับ เหมือนกันเกือบทุกบริษัทนะครับ การขนส่งของไก่พวกนี้มันจะแพงหน่อยนะครับ แต่ว่ามีพวกกระต่ายพวกหมูนะครับ แล้วก็หมานะครับ พวกสุนัขแมวพวกนี้ก็จะแพงกว่าไก่อีกนะครับ ผมเคยส่งหมาไปให้เพื่อนผมนะเขาคิดกล่องละเป็นพันเลยนะครับ เขาบอกว่าต้องดูแลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูแล ดูแลอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้ดูแลแบบไก่นะครับ เนี่ยครับก็ส่งการขนส่งนะครับ ก็คือถ้าผมส่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้ท่านได้รับไก่เลยนะครับ ก็ในรถอะไม่ต้องกลัวว่าไก่จะแบบว่าร้อนตายนะครับ ก็คือในรถก็เป็นรถปรับอากาศนะครับ ก็คือเป็นรถเหมือนรถขนส่งเอกเอรถขนส่งของแบบพวกเคอรี่แฟตนะครับ แต่ข้างในจะมีแอร์นะครับ ก็สามารถที่ไก่พวกนี้สามารถที่จะอยู่ในนั่นได้เป็นวันๆเลยนะครับ ก็ผมจะใส่อาหารไปในนี้ด้วยนะครับ อาหารไม่ใช่อาหารแบบนี้นะครับ ก็คืออาหารที่มีทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับ เช่นพวกแตงกวานะครับมะเขือเทศพวกนี้ครับ แตงโมอย่างเงี้ยครับ แต่ใส่ไปไม่เยอะนะครับ ใส่ไปเยอะก็กล่องนี้จะแดงหมดนะครับ <laughs> ถ้าใส่เยอะนะครับ แล้วก็พวกเอไก่ที่ตัวขาวๆเนี่ยจะจะจะมอมแมมเลยนะครับ ถ้าใส่พวกแตงโมอะไรไปเยอะนะครับ ก็ใส่พอสมควรนะครับ นี่ครับอัปเดตลูกนกยูงกันด้วยนะครับ นี่นะครับนกยูงนะครับ <laughs> นกยูงนะครับพูดผิดนะครับ <laughs> เนี่ยตัวเดียวนะครับก็หางเริ่มยาวนะครับ หางเริ่มยาวแล้ว ก็แข็งแรงดีครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตน้องหมูจิวนะครับ แก๊งแมสซี่นะครับ แล้วก็มาพามาแบ่งไก่นะครับ ใครสนใจแบ่งได้เลยนะครับ ไก่พวกนี้ครับ ไก่น้อยนะครับ เนี่ยก็มีเยอะพอสมควรนะครับรถแดงเนี่ยเยอะครับ ไก่ต๊อกนะครับ แบ่งได้นะครับ ไก่ต๊อกนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม